สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอก็คือเห็ดเผาะอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนจ้ะเห็ดเผาะของเราเราการันตีเลยนะคะว่า มีเห็ดที่แบบแก่น้อยมาก จะบอกว่าไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้ แต่โดยส่วนมากเราจะมีแต่อ่อนๆนะคะ เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เม็ดใหญ่เม็ดเล็กอย่างนี้เลยนะคะ โลละห้าร้อยห้าสิบบาท ห้าร้อยห้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทค่ะ เราซีลเป็นอย่างดีทุกคน เราจะทำแบบเป็นอย่างดีเลยนะคะ ผู้ใดสนใจสั่งได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่มีส่งทุกวันเนาะ เราก็ต้องไปทุกวันวันต่อวันเนาะตามออเดอร์เนาะ
อ่ะก็
ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าอาจจะชั่งให้ดู จะชั่งให้ดูเลยว่าตอนที่ออกไปนี่หนึ่งกิโล ไปฮอดพุ่น ไปถึงโน่นอาจจะลดลง สักนิดนึง
เพราะว่าอันนี้ก็เบาแล้ว
ใช่ มันจะเบานะคะ ทุกคน ถ้ามันก็คล้ายๆกับพวกทุลงทุเรียนหรือว่าอะไรที่แบบว่าไปถึงโน่นแล้วอาจจะเบาลงนิดนึง
ใช่
แต่ไม่มีการโกงแน่นอนนะคะ ทุกคนนะ จะให้ดูเลยในการชั่งนะคะหนึ่งกิโล ตักใส่บ่ โลละห้าร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทสองวันถึงนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวจะพาให้ดูเนาะ ว่า เห็ดเผาะของเรามีแต่อ่อนๆจริงๆ ถ้าว่าแก่เราเก็บไว้กินเอง นี่ไม่จกตา อ่อนๆอย่างนี้เลย เราไม่จกตานะทุกคน
ใช่นะคะ
ของแท้ ครึ่งโลขายไหม ขาย ครึ่งโลก็ขาย หนึ่งกิโลก็ขาย สองโลสามโลก็ขาย ค่าส่งก็คือห้าสิบบาท ถ้าใครอยากให้ส่งไปรษณีย์ก็คือจ่ายค่าส่ง ด่วน เองเนาะ เพราะว่าแต่ว่าส่งอันนี้ก็เรียกคือการแฟตเพราะว่า ไอ้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไปส่งเคอรี่ ให้น้องโบมารับตอนเที่ยงมาสะโบ
ได้ได้
ได้อยู่ปะ มาเที่ยงเนาะ
ภาพดีแต่
ฮับอยู่นี่แหละเอาตัวซิแพ็คไว้ตอนเที่ยงหรือว่าเพิ่นเอาไปเลยก็ได้อะไรนะหอนบ่
อ๋อ
ถึงไหม
อันนี้ยังไม่ถึงหนึ่งกิโล
แต่อีโป้หลายแหกปานนั่น
หลายจริงเยอะจริง
ใส่ หรือว่าเราจะใส่ถุงละครึ่งกิโลลองเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่ามันจะล้นไหมเท่าใดเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณแปดขีด
โอ้
พอ
ก่อนอื่นไอ้ก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าไปถึงอาจจะลดบ้างนิดนึง อย่าได้ใส่ถุงละ ครึ่งอยู่เด้อ
เกือบถึงหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเป๊ะป่ะ
ประมาณ อีกนิดนึงอ่ะถึงหนึ่งก็ก็ถึงแล้วนี่ แล้วอีกนิดนึงอ่ะ
หนึ่งเม็ด สองเม็ด เลยให้นิดหนึ่งนี่หนึ่งกิโลฟ้าทุกคนหนึ่งกิโลนะคะ
ดูหนึ่งกิโล
นี่คือหนึ่งกิโล เดี๋ยวเราจะสีแล้วเราจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งกิโลฟ้าที่โต เอาอันนี้มา
จับนี่
เออเอาขึ้น ยกโอเค มันคือหล่นออกมา
ดูนะ
มันเต็ม
ชำนี้ก็ได้พอแกงหนึ่ง
พอปะพอแล้วเนาะ ยิ่งดูดดียิ่งให้ดูดหลายให้ดี
เห็ดเผาะแบรนด์ KPP
นะ เห็ด นี่นะคะ ห้าร้อยห้าสิบพร้อมส่งอันต่อไปครึ่งกิโลมันบอกได้ไหม
ใช่ ต่อไปคือกิโล
ตักมา พ่อกินพี่น้องเพราะว่าอย่างผมบอกข้าเจ้าไปเมดมือเมดเวนนะคะเผื่อจะได้หนึ่งกิโลมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน
ใช่
เสือบอก ถ้าสมมติว่าฟุกอิหลีคือเฮาเนี่ยเนาะโบสองคนน่ะจะในโลหนึ่งแต่ว่าเฮานะมือสมัครเล่นแต่คืออีกอย่างหนึ่งคือเฮาน่ะคาตรงที่เราน่ะถ่ายคลิปเนาะ
ใช
ถ้าไม่ถ่ายคลิปในวันละโลเราก็ว่าเราได้อยู่นะไม่ใช่อยากจะคุยเนาะ
่ ได้
เพื่อนบอกว่ามีผักติ้วมีผักติ้วแถมให้อยู่บอกบ่มีเลยจ้ะไม่มีค่ะทุกคนไม่มีจริงๆก็อยากมีอยู่นะ หรือว่าเราไปเอาผักอีตู้ยาย
เนาะ
ยายอินบอกเราเอิญเอาน้ำกินนะบอกผักอีตู้หลายหลาย มาเอานางไปไปซื้อน้ำลาวบอกเขา มีแต่ผักติ้วนี่แหละพี่น้องเลย
ยายต้อย
อืม
ครึ่งโลไหม
อันนี้ครึ่งกิโลนะคะทุกคนจะแพ็คแบบสวยมากเลยนะโอ้ตายห่าหนีบตับหนีบตับเผื่อซีซีแล้วนี่พังเลย พังเลย แบบนี้มันจะซื้อง่ายครึ่งกิโลอ่ะโอ้ยซีอีกแล้ว
ว้าย
โอ้ย อืมเห็นแบบนี้เอาง่ายเนาะ อันนี้อัตโนมัติ ออโต้ออโต้ อันนี้มันสิแน่นกว่า
อุ้ยอันนี้สวยกว่าเนาะอย่างละครึ่งกิโล
รายการเนาะอือ ปันควายออกลูก อืมได้การเลยนี่เนาะ
นี่เป็นในรายการโอ้
โอ้ยสวยครึ่งกิโล ครึ่งกิโลอันนี้สวยเอามาใส่แบกเขาใส่เองใส่เลยกอก
ต่อไป
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลเนาะ
เอาใส่แบบครึ่งกิโลดีกว่า
ใช่อยากถ้าเกิดว่าหนึ่งกิโลก็สอง
อยากหนึ่งกิโลก็ใช่ใช่มันจะสวยกว่าแล้วมันจะแน่นมันไปถึงลูกค้าก็จะแบบเป๊ะ
ใช่
เนาะ
น่าจะไปแล้ว
ติดตรงนี้มันไม่ได้นะคะ
ไม่รู้ดิ ก็ยังไม่ถึง
เอา เท่าไหร่นี่สี่
แม่
เลยจังหน่อยจะสามสี่หน่วยนะเด้ออย่าให้มันเป๊ะหลาย รับของแม่น้องโบและของอายพ่อจ้ะ จะยังได้ซ้ำนี้เอาไปตั้งแต่ตีห้ามานี่มืออีก
สิบ
คือว่าไปตาม
สิบกว่าโลเราอะ
ตามเข้าไปบ่นองมืออื่นนี่เนาะ ถือบ่เนี่ย เออ แม่นบ่แม่นนะเมื่อกี้มันถึกสายไฟ
อยากเปลี่ยนโหมดค่ะ
พี่น้องเอ้ยเครื่องซีเนี่ยตั้งแต่เขาเมาก็บริใส่เลยเพราะว่าตอนเขาเมาเนี่ยไอ้เอาไปให้กับเจ้าซีนะนะโบ กับเจ้าเฮ็ดมาเฮ็ดเองอะงงักอืม เฮ็ด ได้จากโลโบ
อีกโล ประมาณ
ได้สองโลครึ่งค่ะ
ประมาณนั่นแหละสองโลสองโลกับสามโล ไม่ใช่
สองโลครึ่ง เอาใส่เลย เปิดนะ เวลาซีน ก็เลยซีนค่ะ แข็งคอยบ่มัก ความจำโทรศัพท์ก็สิเต็มมีแต่ไปกับไปบ่ได้มีตัดต่ออีหยัง อ่อย
บริการ
แล้วแต่
ในจะบอกว่าตอบในการแจ้งเตือนคืออย่าง
บอกในตรงหันล่ะเดี๋ยวค่อยสิบอกว่าตรงไหน เจ้าโทรศัพท์มาเนี่ย ค่อยบ่มักค่อยเอาออกไปก็ได้
อ๋อ
ค่อยมักแบบให้มันฟิตฟิตปังปังค่ะนะ
ฟิต ฟิตฟิตปังปัง
เออ นี่คือ มาทันที เชื่อปะ เอาตรงนี้ใส่โบติดโอเค ทุกคนนี่นะคะครึ่งกิโลอาจจะแพ็คอย่างนี้ไปเนาะหนึ่งกิโลจะเป็นอย่างนี้ครึ่งกิโลสองร้อยสามสิบหนึ่งกิโลห้าร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทนั่นก็คือเป็นหกร้อยไม่มีเก็บปลายทางนะคะเพราะว่ามันจะเสี่ยงในการตีกลับขึ้นมามันก็จะเสียเนาะ
ใช่
สนใจทักมาที่
หนึ่งสองสามสี่ห้าเค
เคบี
พีพี
พีได้เลยนะคะเป็นช่องการติดต่อทางไลน์นะคะเบอร์ไม่ค่อยให้เพราะว่าไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะไม่สะดวกที่จะรับเนาะส่วนวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ